สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับไทยแล้วและอยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ ORA Good Cat นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะ และก็ยังเพิ่มเป็นในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมาชมผลงานการติดตั้งของเรากันเลย ตามมาเลยค่ะ เริ่มด้วยในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดนะคะ นี่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสอดไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้นะคะ เต็มๆทั้งสี่บานประตูเลย ตัวนี้นะคะ ช่วยกันเสียงลมเสียงกระพือลดกลิ่นรบกวนนะคะ แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของขอบยางอีกด้วย จะทำให้ขอบยางนะคะ ไม่บี้ไม่แบนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปให้ดูฟังก์ชันในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกค่ะ จะเป็นสวิตช์นะคะ สามารถสั่งเปิดปิดได้จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับตรงนี้เลยนี่นะคะ ตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวถาลองเปิดใช้งานให้ นี่ค่ะ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ สายไฟนะคะก็จะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ จากทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ได้งานเนียบๆแล้วก็เรียบร้อยแบบนี้แน่นอนนะคะ ที่ด้านหลังค่ะลูกค้าสามารถสั่งปิดได้จากตำแหน่งสวิตช์ตรงนี้ได้เลย นี่นะคะแล้วก็มี safety เป็นระบบกันหนีบด้วยนะคะนี่ฝาท้ายก็เด้งกลับไปแบบนี้เลยค่ะ รับรองว่าใช้งานอย่างปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะสะดวกสบายยิ่งขึ้นแน่นอน แล้วในส่วนของปุ่มเปิดเดิมนะคะ เราสามารถกดแล้วก็ปล่อยแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวฝาท้ายก็ทำงานขึ้นเองแบบนี้เลย สะดวกสบายแน่นอน ต่อไปเป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะ เราจะใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะ นี่ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆนะคะ เดี๋ยวเราลองกดใช้งานกัน กดแชร์ไปที่รูปเปิดฝาท้ายนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดเช่นกันนะคะ ง่ายมากๆเลย ต่อไปเป็นในส่วนของตัว kick sensor นะคะ ตำแหน่งนะคะ จะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ เดี๋ยวลองเตะใช้งานให้ดูค่ะ แม่นยำมากๆนะคะ เตะง่ายๆ เตะครั้งเดียวเท่านั้นเอง สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดได้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใช้รถ ORA Good Cat นะคะ สนใจอยากติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะ หรือว่าสนใจสนใจตัวสินค้าอื่นๆนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ ขออนุญาตปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ